ชายคนหนึ่ง ทำงานเป็นลูกจ้างในบ้านของเศรษฐีมานาน ตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย จนเข้าสู่วัยหนุ่มฉกรรจ์ เขาเป็นคนที่ขยันและซื่อสัตย์เป็นที่สุด แม้ว่าการทำงานของเขา จะทำให้ได้หยิบจับเงินทองของเจ้านายมากมาย รวมถึงได้เห็นว่าทรัพย์สินของนายจ้างมหาเศรษฐี มีมากมายเพียงไหน แต่เขาก็ไม่เคยยักยอกหรือแอบขโมยเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว จึงทำให้เขาเป็นที่รัก และไว้ใจของนายจ้างเป็นอย่างมาก ด้วยความที่ทำงานมานาน และไม่ค่อยได้กลับบ้าน ไม่ค่อยได้ออกไปเจอใครที่ไหน อายุก็ล่วงเลยมาจนเกือบจะพ้นวัยหนุ่ม พ่อกับแม่ของเขาก็อยากให้เขาลาออกจากการเป็นคนงานในบ้านของเศรษฐี แล้วมาแต่งงานแต่งการให้เป็นเรื่องเป็นราว จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวเหมือนกับชายคนอื่น ชายหนุ่มจึงนำเรื่องราวไปปรึกษากับเศรษฐี และจะขอลาออก เจ้าอยู่ช่วยงานฉันมานาน ถ้าเจ้าออกไป ฉันก็คงจะหาคนที่ซื่อสัตย์เท่าเจ้าไม่ได้อีกแล้ว เศรษฐีรู้สึกเสียดายลูกจ้างคนซื่อเป็นอย่างมาก แต่พ่อกับแม่ของกระผม อยากจะให้กระผมลาออกไปแต่งงาน และสร้างครอบครัวของตัวเองเสียทีนะท่านเศรษฐี พ่อว่าถ้าขืนยังทำงานเป็นคนรับใช้ท่านอยู่อย่างนี้ พ่อกับแม่ก็กลัวว่ากระผมจะอยู่คนเดียวไปจนตาย ชายหนุ่มคนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์พูดบอกเหตุผล เอาเถอะ ความคิดของพ่อแม่เจ้า ก็ถือว่าถูกต้อง คนเป็นพ่อเป็นแม่ ย่อมห่วงใยลูกเป็นธรรมดา แต่ถ้าเจ้าอยากกลับมาทำงานกับฉันอีกเมื่อไหร่ ก็มาได้เลยนะ ฉันยินดี รวมถึงถ้าเจ้าแต่งงานแล้ว จะพาเมียมาช่วยงานฉันด้วยก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะการหาคนใช้คนสนิทที่ซื่อสัตย์นั้น ช่างหาได้ยากยิ่งนัก เศรษฐีเอ่ยอย่างคนใจกว้าง ขอบพระคุณขอรับท่านเศรษฐี แล้วชายหนุ่มก็เอ่ยพร้อมกับยกมือไหว้ เศรษฐีเห็นว่าเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก ไม่เคยคิดโกงหรือยักยอกเงิน และทำงานอย่างขยันอดทน เมื่อลาออก จึงได้มอบเงินให้จำนวนหนึ่งเพื่อเป็นการตอบแทนเขา และยังได้มอบทองให้อีกหลายแท่ง เพื่อที่เขาจะได้ใช้เป็นค่าสินสอดในการแต่งงาน ชายหนุ่มเดินทางออกจากบ้านของเศรษฐี โดยนำเงินใส่ย่างรวมกับเสื้อผ้า แล้วก็สะพายไว้ที่หลัง ส่วนทองแท่งก็ห่อผ้าแล้วกอดเอาไว้เป็นอย่างดี เมื่อเดินทางมาเรื่อยๆ ทองที่กอดเอาไว้ก็เริ่มหนัก ความหวาดกลัวกังวลก็เพิ่มมากขึ้นทุกที เพราะกลัวว่าทองจะร่วงหล่นลงไประหว่างทาง ขาก็เมื่อยจนเดินแทบไม่ไหว แต่ชายหนุ่มแสนซื่อก็เดินเท้าต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเจอกับชายคนหนึ่ง ซึ่งขี่ม้าผ่านมา ชายหนุ่มจึงคิดว่าถ้าหากได้ขี่ม้า ก็คงจะดีไม่น้อย และคงจะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเดินเท้าเช่นนี้ เมื่อชายขี่ม้าผ่านมาใกล้ๆ ชายหนุ่มจึงร้องเรียกไว้ เดี๋ยวก่อนท่าน โปรดหยุดม้า แล้วมาคุยกับข้าก่อนเถิด ชายขี่ม้าได้ยินอย่างนั้น ก็สั่งให้ม้าหยุด แล้วเอ่ยถาม มีอะไรหรือ ข้าเดินมานานแล้ว และรู้สึกเมื่อยล้าเหลือเกิน ข้าอยากจะขอซื้อม้าท่านได้หรือไม่ ชายขี่ม้าได้ฟังอย่างนั้น ก็ลอบสังเกตชายหนุ่ม และเห็นว่าเขากอดห่อผ้าบางอย่างเอาไว้ด้วยความระมัดระวัง จึงคิดว่าชายหนุ่มต้องมีของมีค่าอย่างแน่นอน เลยจะแกล้งทดสอบดู ว่าชายหนุ่มนั้นมีปัญญามากน้อยเพียงใด หากมีปัญญามาก เขาก็จะขายม้าให้ในราคาปกติ แต่หากเป็นคนโง่คิดไม่ทันเขา เขาก็จะหลอกขายม้าให้ในราคาสูงๆ ได้สิ แต่ว่าม้าของข้าตัวนี้ มันเป็นม้าพันธุ์ดีที่สุด เท่าที่เจ้าจะเคยเห็นมาเลยนะ มันเป็นม้าที่ข้ารักและหวงแหนมาก เทียบเท่าชีวิตของข้าเลยทีเดียว โอ้โห มันเป็นม้าที่พันธุ์ดีจริงๆ เมื่อชายหนุ่มตอบไปแบบนี้ ชายขี่ม้าก็รู้แล้วว่าชายหนุ่มเป็นคนโง่ รู้ไม่ทันเขาอย่างแน่นอน เพราะม้าตัวที่เขาขี่อยู่นี้ เป็นเพียงม้าพันธุ์พื้นเมืองธรรมดาเท่านั้น ดังนั้น ชายขี่ม้าจึงคิดโกงราคาม้า มันเป็นม้าพันธุ์ที่ดีที่สุด ข้ารักมันเท่าชีวิต หากเจ้าจะซื้อมัน ก็จงให้ราคาให้สมกับคุณค่าของมันด้วยเถิด ได้ฟังชายขี่ม้าว่าอย่างนั้น ชายหนุ่มคนซื่อก็เลยตัดสินใจ มอบทองแท่งทั้งหมดที่ตนเองมี ให้กับชายขี่ม้าไป เพื่อเป็นการขอซื้อม้า ถ้าอย่างนั้น ข้าขอมอบทองแท่งทั้งหมดนี้ให้ท่าน แทนราคาค่าตัวม้าก็แล้วกัน หวังว่ามันจะมากพอกับค่าตัวของมันนะ ชายคนซื่อยื่นห่อทองแท่งให้กับชายขี่ม้าทั้งหมด เมื่อชายขี่ม้ารับมาดู ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจที่สุด เพราะทองนั้นมีค่ามากกว่าม้าหลายเท่า แต่เขาก็ทำเป็นตีหน้าเศร้า จริงๆทองเท่านี้ ก็ยังไม่เทียบเท่าราคาม้าของข้าดอก แต่ข้าเห็นใจ ว่าท่านอยากได้ม้าจริงๆ ข้าจะยอมขาดทุนให้ก็ได้ จากนั้นเขาก็ลงจากหลังม้าแล้วยื่นบังเหียนม้าให้กับชายหนุ่ม ที่ตอนนี้ตัวเบาแล้วเพราะไม่มีทองให้อุ้มกอด เขาเหลือเพียงแค่เสื้อผ้ากับเงินบางส่วนที่ย่ามสะพายหลังเท่านั้น ขอให้ท่านโชคดีนะ ชายเจ้าของม้าเอ่ย ก่อนจะห่อห่อทองแท่งแล้วรีบเดินจากไป เพราะกลัวว่าชายหนุ่มจะเปลี่ยนใจ ส่วนชายหนุ่มก็ขึ้นหลังม้าด้วยความทุลักทุเล เพราะไม่มีความชำนาญในการขี่ม้าเลยสักนิด คิดแต่เพียงว่ามันจะช่วยทำให้เขาไม่ต้องเหนื่อยเดิน และน่าจะทำให้ถึงบ้านเร็วขึ้นเท่านั้น ชายหนุ่มขี่ม้าไปได้ไม่ไกลเท่าใดนัก และเจ้าม้าก็เอาแต่พยศ จะพาเขาวิ่งหนีตะเลิด ชายหนุ่มจึงพยายามจะบังคับอย่างเต็มที่ แต่ก็ทำให้เขาเหน็ดเหนื่อยเหลือกำลัง ชายหนุ่มคิดในใจ ว่าไม่น่าหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองเลย พอดีกับที่มีชายจูงวัวเดินผ่านมา ชายหนุ่มก็เกิดความคิด ว่าเขาไม่สามารถบังคับม้าต่อไปได้อีกแล้ว เขาจะขอแลกม้ากับวัวของผู้ชายคนนั้น ดังนั้นเมื่อชายจูงวัวเดินผ่านมาใกล้ เขาจึงร้องเรียกให้ชายคนนั้นหยุดเดิน แล้วเขาก็ลงจากหลังม้า หยุดก่อนเถอะท่าน ข้ามีข้อแลกเปลี่ยนมาเสนอท่าน ท่านจะสนใจไหม ชายหนุ่มเอ่ยถาม ข้อแลกเปลี่ยนอะไรหรือ ม้าของข้าตัวนี้ มันเป็นม้าที่พยศเหลือเกิน ข้าบังคับมันไม่ไหวแล้ว ข้าอยากจะขอแลกมันกับวัวของท่านได้หรือไม่ ชายจูงวัวนั้นรู้ดี ว่าวัวของเขาแก่มาก จะใช้มันไถนาทำไร่ก็ไม่ไหวแล้ว ส่วนม้าตัวนั้นยังหนุ่ม กำลังวังชายังดีอยู่ เขาจึงยอมแลกวัวกับม้าแต่โดยดี ได้เลย ข้ายินดีแลกวัวของข้ากับม้าของเจ้า ชายจูงวัวยื่นสายจูงให้กับชายหนุ่ม แล้วชายหนุ่มก็ยื่นบังเหียนม้าให้ จากนั้นทั้งสองก็แยกกันไปคนละทาง แล้วชายหนุ่มก็จูงวัวมาเรื่อยๆ เมื่อเหนื่อยล้า ก็ได้แวะกินอาหารที่ตนเองพกมา และนอนพักค้างแรม เช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็ออกเดินทางต่อตลอดทั้งวัน เมื่อหิวก็แวะกินอาหารในย่าม แล้วออกเดินทางต่อ จนกระทั่งเวลาย่ำเย็น เขาก็รู้สึกหิวและจะหยิบอาหารขึ้นมา แต่อาหารหมด เขาจึงนึกขึ้นได้ ว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีวัว คงจะพอรีดนมวัวได้บ้าง จึงพาวัวไปผูกไว้ที่ใต้ร่มไม้ แล้วเริ่มลงมือรีดนมวัว แต่อนิจจา วัวตัวนั้นก็แก่เกินกว่าจะให้นมแก่เขาแล้ว แต่เขาก็ยังไม่รู้ และยังคงรีดนมต่อไป จนกระทั่งมีเด็กหนุ่มท่าทางลุกลี้ลุกลน อุ้มห่านสองตัวเดินผ่านมา พอเด็กอุ้มห่านเห็นเขากำลังรีดเค้นนมวัว ก็หัวเราะออกมา <laughs> นั่นท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือ ข้ากำลังรีดนมวัว เพราะข้าหิวเหลือเกิน ชายหนุ่มตอบเด็กชายออกไป ท่านนี่โง่หรือเซ่อกันแน่ ท่านไม่เห็นหรือ ว่าวัวนั้นแก่เกินไปแล้ว ท่านรีดไป นมก็ไม่มีออกมาดอก ข้าไม่รู้มาก่อนเลย ว่ามันเป็นวัวแก่ และไม่สามารถให้นมได้อีกแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกว่าตนเองช่างโง่เง่าอย่างเหลือเชื่อ ที่ยอมแลกม้ากับวัวแก่ เอาอย่างนี้ไหม ถ้าท่านหิว ข้าจะยอมแลกห่านสองตัวนี้กับวัวของท่านก็ได้ ท่านสนใจไหมล่ะ เพราะท่านสามารถเอามันไปย่างกินได้ หากกินไม่หมด ก็ห่อเนื้อห่านย่าง เอาไว้กินระหว่างทางได้อีก เด็กชายเสนอความคิด เพราะเขามีความลับที่ตนเองซ่อนเอาไว้ ชายหนุ่มแสนซื่อเห็นอย่างนั้น ก็ยอมแลกวัวตัวโต กับห่านเพียงสองตัวเท่านั้น และเมื่อเด็กชายได้วัวมา ก็รีบพาวัวเดินจากไปทันที ส่วนชายหนุ่มก็รีบรับห่านมาผูกไว้หนึ่งตัว แล้วอีกหนึ่งตัวก็จัดการย่างมันกินเสีย เมื่อกินจนอิ่ม ก็นอนพักค้างแรมอยู่ที่นั่นนั่นเอง วันต่อมาเมื่ออาทิตย์สาดแสง เขาก็ออกเดินทางต่อ แต่ห่านเจ้ากรรมตัวที่เหลืออยู่ ก็เกิดอาละวาดจิกกัดเขาไม่หยุด จนแขนของเขาเจ็บระบมไปหมด ชายหนุ่มรู้สึกเจ็บแขนแต่ก็ทนอุ้มห่านเดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับชายคนหนึ่งที่แบกห่ออะไรบางอย่างอยู่ที่หลัง ชายคนนั้นพอเห็นเขา ก็ทำตาโตตกใจร้องทัก อ้าว ท่านนั่นเองหรือ ที่ขโมยห่านของชาวบ้านมา ชายแปลกหน้าร้องทัก ซึ่งทำให้ชายหนุ่มตกใจเป็นอย่างมาก ห่านนี่ข้าแลกมาจากเด็กชายคนหนึ่งต่างหาก ข้าไม่ได้ขโมยใครมานะ ถ้าอย่างนั้น เจ้าก็โดนเด็กนั่นหลอกเขาแล้วล่ะ เพราะเจ้าเด็กนั่นมันขโมยห่าน จากชาวบ้านในหมู่บ้านที่ท่านกำลังจะเดินทางผ่านไปนั่น และชาวบ้านก็กำลังออกตามหาห่านกับเจ้าเด็กชายคนนั้นอยู่ ชายแปลกหน้าเล่าให้ฟัง อ้าว แล้วถ้าหากชาวบ้านมาเจอข้าเข้าล่ะ ข้าจะทำอย่างไรดี ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกตัว เพราะในมือของเขายังมีห่านอีกหนึ่งตัวเหลืออยู่ ถ้าพวกชาวบ้านเจอเจ้า เจ้าก็จะต้องโดนตีนะสิ แย่แล้ว ข้าแย่แล้ว ชายหนุ่มคนซื่อกังวลใจมาก ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ชายแปลกหน้าเลยเสนอความคิดเห็น เอาอย่างนี้ไหมเล่า เจ้าก็เอาห่านตัวนั้นมาแลกกับข้า แล้วข้าจะให้หินลับมีดที่ข้าแบกนี้แก่เจ้า เผื่อว่าเจ้าจะได้เอาหินลับมีดนี้ไปทำมาหากินได้ เพราะข้าเองก็ยึดอาชีพเป็นช่างลับมีดนี่แหละ รับรองว่าท่านสามารถใช้อาชีพนี้ทำมาหากินได้อย่างแน่นอน ได้ได้ ถ้าอย่างนั้น ท่านรีบเอาห่านไปเลย ชายหนุ่มยื่นห่านตัวอ้วนใหญ่ให้กับช่างลับมีด ส่วนช่างลับมีดก็เจ้าเล่ห์ แอบหยิบเอาหินธรรมดาธรรมดาแถวนั้น มาให้กับชายหนุ่ม จากนั้นก็รีบเดินจากไปทันที ชายหนุ่มแสนซื่อ พอได้หินมาก็รู้สึกโล่งใจ ที่เขาจะไม่โดนชาวบ้านทุบตีลงโทษ ในข้อหาขโมยห่านแล้ว เขาอุ้มหินก้อนใหญ่นั้น เดินตามทางไปเรื่อยๆ ทั้งหนักทั้งเหนื่อยจนแทบจะหมดเรี่ยวแรงเดิน ชายหนุ่มรู้สึกหิวข้าวและหิวน้ำมาก เขาเดินมาจนเจอลำธารใสสะอาดแห่งหนึ่ง ก็วางก้อนหินเอาไว้ที่ริมลำธาร แล้วหยิบห่านย่างที่เก็บเอาไว้ในห่อออกมากิน เมื่อกินอิ่มก็จะลงไปล้างมือล้างหน้า ในขณะที่จะเดินขึ้นมาจากริมฝั่งลำธาร เขาก็เผลอสะดุดก้อนหินที่ช่างลับมีดให้ไว้ จนหินก้อนนั้นกลิ้งหล่นลงไปในลำธาร เขายืนอึ้งอยู่ตรงนั้น และคิดว่าจะลงไปงมหินดีหรือไม่ แต่เมื่อนึกขึ้นได้ ว่าตลอดเวลาที่เดินอุ้มหินแสนหนักนั้นมาทั้งวัน มีแต่ทำให้เขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและรู้สึกเป็นภาระ ที่สำคัญ เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้มากแค่ไหน ในเมื่อเขาไม่เคยทำอาชีพช่างลับมีดมาก่อนเลย ตรงกันข้าม เมื่อเขาเห็นว่าก้อนหินนั้นกลิ้งตกลงไปในน้ำ เขากลับรู้สึกโล่งและสบายใจมาก ชายหนุ่มนั่งพักอยู่ที่ริมลำธาร เขาคิดถึงเรื่องราวระหว่างทางที่เขาเดินทางจากบ้านเศรษฐีมา เพื่อกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่ และเพื่อทำตามที่พ่อกับแม่แนะนำแต่ยังไม่ทันที่จะถึงบ้าน เขาก็แลกทองแท่งไปกับม้า แล้วเอาม้าไปแลกกับวัว เอาวัวไปแลกกับห่าน สุดท้ายก็เอาห่านไปแลกกับก้อนหินธรรมดาธรรมดาแสนหนักก้อนหนึ่ง ชายหนุ่มคิดได้ ว่าเขานี้ช่างซื่อเสียจนเข้าขั้นโง่เลยทีเดียว แล้วอย่างนี้ เขาจะไปแต่งงานมีครอบครัวสร้างฐานะกับผู้หญิงคนไหนได้ ชายหนุ่มปลดห่อผ้าออกจากหลัง และพบว่ายังเหลือเงินอีกจำนวนหนึ่งที่เศรษฐีให้ไว้ เขาจึงตั้งใจ ว่าจะไม่แลกเงินจำนวนนี้กับอะไรทั้งสิ้น แม้จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็จะทนเดินต่อจนถึงบ้าน เพื่อเอาเงินไปให้พ่อกับแม่ เมื่อคิดได้อย่างนั้น เขาก็ก้มหน้าก้มตาเดินต่อไป จนมาถึงบ้านของพ่อกับแม่ในที่สุด เขาได้มอบเงินให้กับพ่อและแม่เอาไว้ใช้ทั้งหมด จากนั้นก็บอกพ่อและแม่ ว่าเขายังไม่คิดจะแต่งงานหรือมีครอบครัวกับผู้หญิงคนไหน และตั้งใจจะกลับไปทำงานกับเศรษฐีเหมือนเดิม โดยจะส่งเงินกลับมาให้พ่อและแม่ใช้ ไม่ให้ขาดมือ ขอพ่อและแม่อย่าได้เป็นห่วง ว่าเขาจะต้องเป็นคนใช้ไปจนตาย เพราะเขาเชื่อว่าความซื่อของเขา จะไม่ทำให้เขาโดนเศรษฐีไล่ออกจากงานเป็นแน่ ตรงกันข้าม หากเขาลาออกมา แล้วคิดจะทำกิจการสร้างครอบครัว ด้วยความซื่อไม่ทันคนอื่น อาจจะทำให้เขาโดนคนเอาเปรียบจนหมดเนื้อหมดตัวก็ได้ เมื่อพ่อและแม่ของชายหนุ่มได้ฟัง ก็ยอมรับในการตัดสินใจของลูกชาย สุดท้ายชายหนุ่มก็ลาพ่อและแม่ แล้วมาทำงานกับท่านเศรษฐีเหมือนเดิม เศรษฐียินดีรับเขาไว้ทำงาน ซึ่งต่อมาท่านเศรษฐีก็ได้หาหญิงสาวที่ซื่อสัตย์ และมีจิตใจดีเหมือนกันกับเขา มาแต่งงานให้ และให้อยู่ช่วยทำงานด้วยกัน ในบ้านของเศรษฐีนั่นเอง